ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูกันแบบ random นะครับ เป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยภายในเวลาทำการ เที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ โชคดีของคุณจะมาในรูปแบบใดน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ โชคดีของคุณจะมาในรูปแบบใด ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้3ถ้วย Three of Cups เปิดกันเห็นๆเลยนะครับนะใบแรกมาก็มีความยินดีเกิดขึ้นแล้ว โชคดีมาแน่นอน จะมากจะน้อยจะช้าจะเร็วแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านแต่มาแน่นอนโชคดีของท่านคืออะไรนะครับ โอ้โห ราชินีไม้เท้า Queen of Wands การงานเด่นนะเนี่ย หรือแม้แต่ชีวิตประจำวันก็ได้นะครับ ใบนี้ออกมา โชคดีของคุณจะมาในรูปแบบใด โอ้5เหรียญ Five of Pentacles ไม่ต้องกลัว5เหรียญนะ บางทีมันอาจจะเป็นการบ่งบอกถึงความเป็นมาสภาพความเป็นอยู่ที่ผ่านมาแบบนี้ที่มีโอกาสคลี่คลายไปได้นะครับนะ หรือบางคนอยู่ในภาวะจำยอมลำบากชั่วคราวก็ได้ เพราะต้อง ทำตามใจคนอื่นแบบนี้นะเป็นไปได้นะ แล้วก็โอ้โหนี่ไง Wheel of Fortune ดวงชะตากำลังจะพลิกดีขึ้นแล้วนะครับ Wheel of Fortune มาทายดีไว้ก่อนเลยแน่นอนตามหน้าไพ่นะครับ แล้วก็3ดาบ Three of Swords ไม่ต้องกลัว3ดาบ ใครสักคนที่อาจจะทำให้คุณเสียใจเจ็บใจ เขามีโอกาสที่จะพ้นทางไปเองนะครับ โอ้ชัดๆ3เหรียญ Three of Pentacles การงานการเงินดีชีวิตมีความก้าวหน้านะครับ อยากริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ สามารถทำได้นะครับ โชคดีของคุณจะมาในรูปแบบใด อัศวินถ้วย Knight of Cups มีโอกาสได้มิตรใหม่หรือได้ผู้สนับสนุนนะครับ โชคดีของคุณจะมาในรูปแบบใด6ดาบ Six of Swords มีโอกาสเกี่ยวข้องกับคนทางไกล หรือมีโอกาสเดินทางไกล หรือแม้แต่มีคนทางไกลมาหานำความโชคดีมาให้แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ โอ้10เหรียญ Ten of Pentacles การเงินดีแน่นอน เอาตรงๆตามความ10เหรียญการเงินดีแน่นอน แต่ถ้าไม่ได้เงินตรงๆก็จะเป็นความโชคดีด้านอื่นได้เช่นกันนะครับ โอ้โห อัศวินไม้เท้า Knight of Wands การเงินการงานเด่นมากวันนี้นะครับโชคดีของคุณจะมาในรูปแบบใดขอทำนายตามหน้าไพ่เลยว่าโชคดีของคุณจะมาในรูปแบบของมิตรใหม่ผู้ให้การสนับสนุน คนที่มีคุณงามความดีเจ้านายใหม่ก็ได้กรณีที่คุณทำงานประจำหรืออยู่ในองค์กรใดนะครับ คุณมีโอกาสได้เจ้านายใหม่หรือหัวหน้าคนใหม่แต่ถ้าคุณทำงานอิสระไม่มีหัวหน้าหรือเป็นคนค้าขายมีโอกาสที่คุณจะได้ลูกค้ารายใหญ่แบบนี้ได้ผู้สนับสนุนประมาณว่าเคยอยู่อาจจะเงียบๆเหงาๆซบเซามาอยู่ๆได้ลูกค้ารายใหญ่หรือออเดอร์ใหม่เปิดออเดอร์ใหญ่ๆแบบนี้เป็นไปได้นะครับนะ ไม่ว่าคุณจะทำงานใดก็แล้วแต่มีโอกาสเจริญก้าวหน้าแน่นอนเปิดมาใบแรกก็ได้3ถ้วยแล้วความยินดีชัดๆผู้คนชูถ้วยเฉลิมฉลองตามหน้าไพ่นะครับไพ่ยิปซีเป็นการสื่อสารตรงๆตามภาพ3ถ้วยมาความยินดีเกิดขึ้นแน่นอน ที่ผ่านมาคุณบางคนอาจจะต้องเคยลำบากเพราะว่าอาจจะต้องตามใจใครบางคนหรืออยู่ในภาวะจำยอมเรียกว่า น้ำท่วมปากพูดไม่ได้ออกความเห็นมากไม่ได้ต้องทำตามเขาไปอะไรแบบนี้อาจจะทำให้คุณต้องตกอยู่ในภาวะลำบากอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ข่าวดีคือไม่ว่าคุณจะเคยลำบากด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ช่วงเวลาอันใกล้นี้ดวงชะตาจะพลิกผันดีขึ้นแล้วนะครับจะพลิกดีขึ้นนะดวงดีขึ้น Wheel of Fortune วงล้อโชคชะตามีการหมุนวนดวงดีบ้างไม่ดีบ้างสลับกันไปแต่ในบริบทนี้ออกมาทำนายดีว่าดวงกำลังจะดีขึ้นและอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาที่เป็นการปวดใจเสียใจหรือความกลัดกลุ้มใดๆกำลังจะทยอยลดทอนจางหายไปทีละน้อยนะครับหรือแม้แต่การที่เรียกว่าฟื้นฟูจิตใจเยียวยาหัวใจตัวเองสำเร็จปุบปับดีขึ้นทันทีเลยก็ได้นะบางคนบางท่านไม่ได้ผิดหวังเสียใจกับตัวเองแต่ผิดหวังเสียใจกับคนอื่นคนที่ทำให้คุณเสียใจเขาจะพ้นทางไปเองอะไรแบบนี้เป็นไปได้หรือคุณถ้าคุณคาดหวังสิ่งใดๆคาดหวังใครแล้วผิดหวังคุณจะได้สิ่งใหม่ๆจะได้โอกาสใหม่ๆนะครับคุณจะ move on จากบางอย่างได้ด้วยแล้วมีโอกาสที่จะพลิกฟื้นชีวิตตัวเองด้วยมือคุณเองแรงกายแรงใจแรงขยันของคุณเองแบบนี้ไพ่ชุดนี้ออกมาดวงโชคลาภไม่เด่นแต่คุณจะมีโชคดีในด้านของ ปัจจัยภายนอกบุคคลสถานที่กิจกรรมใดๆก็แล้วแต่ที่จะมีโอกาสส่งเสริมให้คุณได้เติบโตด้วยความสามารถของคุณแบบนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้มิตรใหม่ด้วยมิตรใหม่ที่มีความสามารถตรงสายงานกับคุณมิตรใหม่ที่มีความสามารถตรงในการที่จะเรียกว่าตรงจริตกับคุณตรงวิชาชีพของคุณอะไรก็แล้วแต่เรียกว่าจะได้มิตรใหม่มาส่งเสริมหน้าที่การงานของคุณโดยตรงเลยนะครับตามหน้าไพ่หรืออย่างน้อยที่สุดถ้าไม่ได้ส่งเสริมกันด้านการงานคนนี้จะช่วยเข้ามาเป็นกำลังใจที่ดีให้มากๆเป็นที่ปรึกษาที่ดีอย่างมากนะครับนอกจากนี้ยังมีโอกาสติดต่อกับคนทางไกลมีโอกาสติดต่อต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่ที่มีการเดินทางบ่อยขึ้นนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เดินทางไปเองหรือมีคนเดินทางมาหาได้หมดการติดต่อพบปะคนทางไกลโดดเด่นมาก การทำงานประสานงานคนทางไกลเด่น แม้แต่งานที่เกี่ยวกับต่างชาติก็เด่นในบางท่านนะครับ แม้ไม่ใช่ต่างชาติก็อาจจะเป็นงานระยะไกลแบบนี้เด่น อาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานโยกย้ายสถานที่ทำงานเป็นไปได้ หรือมีการเดินทางไปไปมามาแบบนี้ไม่ค่อยได้อยู่ติดที่สักเท่าไหร่ ที่แน่ๆนะครับ ครั้งนี้เรียกว่าคุ้มครับ ถ้าเหนื่อยก็ต้องเรียกว่าคุ้ม 10 เหรียญมาเป็นไพ่เศรษฐีนะ ตีความตรงๆตามความ10เหรียญคือความอุดมสมบูรณ์ด้านการเงินรวยไพ่เศรษฐีเนี่ยรวยแน่นอน10เหรียญแต่ถ้าคุณยังไม่ได้รับเงินมาในทันที เรียกว่ามีโอกาสได้รับโชคดีด้านอื่นนะครับดังที่กล่าวไปแล้วว่าโชคดีของคุณจะมาในรูปแบบของผู้สนับสนุนหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่การได้ลูกค้า แล้วพอการงานดีชีวิตส่วนตัวดีการเงินมันดีตามแน่นอนนะครับใบนี้มาทำนายตรงๆว่าโชคลาภไม่เด่นนะ10เหรียญนี่ดูแล้วไม่ใช่โชคลาภฟลุกๆไม่ใช่ถ้าได้อะไรฟลุกๆมาระวังเป็นทุกขลาภ10เหรียญจะส่งผลดีมากต่อเมื่อเป็น ทรัพย์สินเงินทองที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงความขยันขันแข็งจากความสามารถแบบนี้จะโดดเด่นนะครับโดดเด่นมากๆเลยไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่คุณจะแวดล้อมไปด้วยผู้คนที่ดีกับคุณมากขึ้นถ้าที่ผ่านมาคุณเคยปวดหัวกับสภาวะสังคมแวดล้อมคนแวดล้อมคุณจะเจอสังคมใหม่ๆที่ดีกว่าที่พร้อมจะสนับสนุนคุณปัญหาจะเบาบางลงแบบนี้โดยลำดับเลยนะครับประมาณนี้นะครับโชคดีของคุณกำลังมาแล้วในรูปแบบดังกล่าวนะครับขอให้เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมสุขภาพให้ดีเพราะว่าคนเราบางทีพอโชคดีมาถึงถ้าร่างกายจิตใจเราไม่พร้อมบางทีโชคดีอาจจะผ่านเลยไปก็ได้นะครับประมาณนี้เตรียมตัวรับไว้นะโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะครับว่าไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใดๆหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอหนึ่งใบครับ โอ้โห The Star เปิดกันเห็นๆแล้วครับอันนี้เราไม่ได้อวยหรือเอาใจกันนะครับเราเปิดกันเห็นๆได้ The Star ออกมาเป็นใบส่งท้ายท้ายสุด การเงินการงานชื่อเสียงเงินทองลาภยศสรรเสริญทุกอย่างในทางที่ดีที่คาดหวังไว้มีโอกาสได้ใบนี้การันตีว่าได้ไม่ว่าจะช้าจะเร็วจะมากจะน้อยตามวาสนาแต่ละท่านนะครับขอให้คุณเร่งสะสมความดีทำบุญทำกุศลเพิ่มแบบนี้ตั้งใจทำงานให้เต็มที่ขยันขันแข็งใช้ชีวิตให้เรียกว่าสุดๆในทางของคุณทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนตนเองโชคลาภเงินทองสรรเสริญทุกอย่างชื่อเสียงมาแน่นอนนะครับรับไว้นะครับโชคดีแล้วนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ